สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะวายชื่อเรื่องว่าให้ทะเลโอบใจ ก็จะเป็นเรื่องราวของมิโอะนักเรียนชั้นมัธยมปลายที่ไม่มีครอบครัวกับชุน ที่เป็นนักเขียนนิยายแนววายค่ะ ทั้งสองคนก็เคยเจอกันตั้งแต่ช่วงเด็กๆแล้วนะคะ แต่ช่วงที่เขาเริ่มใกล้ชิดกันมิโอะก็ต้องย้ายออกไปจากที่หมู่บ้านก่อน หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ห่างกัน แล้วก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงวัยที่โตขึ้นแล้ว จุดจบความสัมพันธ์ของทั้งสองคนจะเป็นยังไง เราก็ไปรับชมกันในคลิปนี้เลยนะคะ เรื่องราวก็เริ่มต้นมาที่บ้านของชุน ในตอนนั้นเองเขาก็กำลังทำอาหารอยู่กับคุณป้านะคะ ชุนเขาก็ถามคุณป้าว่าไอเด็กที่นั่งอยู่ตรงทะเลอ่ะคือใครป้ารู้จักไหม คุณป้าเขาก็บอกนะคะ ว่ามิโอะไง แต่ก่อนเขาชอบมาซื้อขนมปังร้านเรามากับคุณแม่น่ะจำได้ไหม แล้วอยู่ดีๆก็มีสาวคนนึงเดินเข้ามามาแอบกินเกี๊ยวนะคะ ชุนก็วีนเลย เพราะว่าชุนเขาเพิ่งทำไปเองรอกินพร้อมกันสิเฮ้ย ภาพก็ตัดมาที่น้องมิโอะที่กำลังเฝ้ามองทะเลอยู่ ชุนเขาก็ออกมานะคะ แล้วก็จ้องมองไปที่มิโอะตอนแรกเขาก็ลังเลใจอยู่ว่าจะทักดีไหม แต่อยู่ๆเสียงน้องเหมียวก็ดังขึ้น เขาก็เลยเดินเข้าไปในบ้านค่ะ ภาพก็ตัดมาตอนเช้าในวันที่มิโอะกำลังจะเดินทางไปโรงเรียน ชุนเขาก็ไปนั่งเก๊กรอเลยนะคะ พอมิโอะเดินมาเขาก็ทักค่ะ แต่ว่ามิโอะเหมือนจะไม่ได้ยินที่ชุนทัก แล้วก็เดินผ่านไปเลยค่ะ ภาพก็ตัดมาที่ชุน ชุนเขาก็คิดงานไม่ออกนะคะจนต้องเอาหัวหม่งกระดาษเลย ก็ยังดีหน่อยที่มีน้องแมวมาให้กำลังใจ แล้วคุณป้าก็เดินมาถามนะคะ ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ชุนเขาก็บอกค่ะว่าไม่ได้เป็นอะไร คุณป้าก็พร้อมมาใช้งานเลยนะคะ ถืออาหารมาให้ชุน แล้วก็บอกว่าให้ชุนน่ะไปส่งของให้ที แล้วชุนก็ต้องปั่นจักรยานมาส่งของให้ค่ะ พอชุนกลับมาถึงร้าน คนก็เต็มร้านเลยนะคะ ชุนก็เลยต้องมาช่วยเสิร์ฟในร้าน เขาก็ค่อนข้างทำงานหนักเลยนะคะ เหมือนว่าที่นี่จะเป็นเมืองท่องเที่ยวมากๆ เพราะมีนักท่องเที่ยวมาไม่ขาดสายเลย ชุนก็บริการลูกค้าจนดึกดื่นเลย จนกระทั่งชุนเก็บของในร้านและปิดร้าน พอเขาเอาขยะไปทิ้ง เขาก็ยังเห็นอยู่เลยนะคะ ว่ามิโอะยังนั่งอยู่ที่นั่นอยู่เลย มืดขนาดนี้แล้วทำไมไปนั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ย จนกระทั่งภาพก็ตัดมาตอนที่มิโอะกำลังจะกลับบ้าน ชุนเขาก็เดินเอาอาหารมาให้ แล้วก็บอกค่ะว่าเป็นอาหารเหลือที่ร้าน เอาไปกินสิ มิโอะเขาก็บอกนะคะว่าไม่เป็นไร ผมไม่หิว แต่ไปไปมามาชุนก็ตื้อค่ะ มิโอะก็เลยบอกว่าก็ได้ จะให้ผมใช่ไหม เอามาสิครับ เขาก็เลยรับไป ภาพก็ตัดมาในวันที่ฝนตก พอชุนกลับมาถึงบ้าน ก็เห็นนะคะว่ามีต้นไม้ไม่คุ้นตาเลย คุณป้าก็เลยบอกว่ามิโอะแวะเอามาให้ เขาอยากขอบคุณที่เอาอาหารไปให้น่ะ น้องก็ตัดต้นไม้ที่คุณแม่ปลูกมาให้ค่ะ น่ารักมากๆเลย แล้วตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วนะคะ ว่าคุณแม่ของน้องมิโอะได้เสียไปแล้ว แล้วเสียไปตอนมัธยมปลายด้วย น้องมิโอะก็เลยใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวค่ะ เรื่องราวก็จะทำให้เราได้เห็นตอนที่น้องมิโอะกำลังเด็กๆ คุณแม่เขาก็เข้ามาถามนะคะ ว่ามิโอะจังอยากกินอะไรครับ น้องมิโอะก็บอกเขาว่าอยากกินอันนี้อันนี้ มันก็คือปูนะคะ แม่ก็น่าเสียเลยเพราะแม่ไม่มีเงินเลยค่ะ น้องมิโอะก็เลยถามนะคะ ว่ากินไม่ได้หรอครับ ไม่มีเงินหรอ คุณแม่ก็เลยบอกค่ะว่าได้สิครับทำไมจะไม่ได้ แล้วอาหารเย็นวันนั้นก็คือข้าวไข่ข้น แล้วก็ปูอัดค่ะ น้องก็กินแก้มตุ้ยเลยนะคะ แล้วก็บอกว่าอร่อยมาก คุณแม่ก็ดีใจใหญ่เลยค่ะพอเห็นน้องกินอร่อยคุณแม่ก็ปลื้มใจ ภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันชุนก็เห็นว่ามิโอะไปนั่งอยู่ที่เดิมอีกแล้วชุนก็เลยเข้ามาคุยด้วยพร้อมกับขอบคุณเรื่องดอกไม้ที่เอามาให้อยู่ดีๆชุนเขาก็พลั้งปากถามออกไปว่าอยู่คนเดียวไม่เหงาหรอมิโอะเขาก็ทำสีหน้าเคร่งขรึมนะคะแล้วก็หันมาตวาดใส่ชุนว่ามีแค่นายอะแหละที่มองฉันแล้วก็เดินออกไปเลยตอนนั้นชุนก็น่าเสียเหมือนกันค่ะเพราะไม่รู้ว่าถามอะไรผิดหรือเปล่าเรื่องราวก็ทำให้เขาย้อนนึกไปว่าเพื่อนในห้องของเขามีแต่คนรังเกียจเขากลัวว่าชุนจะเป็นเกย์กลัวว่าจะติดเชื้อเกย์ไปด้วยก็เลยไม่มีใครอยากยุ่งกับชุนเลยนะคะแล้วชุนก็ตื่นขึ้นมาน้ำตาก็ไหลเลยค่ะก็มีสาวทั้งสองคนนี้มาดูแลชุนนะคะสาวผมดำคนนี้เธอมีชื่อว่าเอลินะคะส่วนสาวผมสีน้ำตาลชื่อว่าซึสุค่ะสรุปแล้วชุนก็สลบไปเอลิและชุนเขาก็มานั่งกงเบียร์กันข้างนอกค่ะและชุนเขาก็ระบายให้พี่ตัวเองฟังว่าเหมือนกับคนที่เขาชอบจะเป็นผู้ชายเขาก็นั่งปรับทุกข์กันค่ะพอตอนเช้าชุนเขาก็มานั่งเขียนบทนิยายของเขาอีกแล้วพร้อมกับต้นไม้คู่ใจที่มิโอะเอามาให้แล้วมิโอะเขาก็เดินเข้ามานะคะมาขอโทษเรื่องวันนั้นจริงๆแล้วเขาไม่ชอบให้ใครมาพูดกับเขาแบบนั้นเขาก็บอกนะคะว่าทุกคนก็รู้สึกสงสารเขาและมองว่าเขาเดียวดายเขาไม่ชอบเลยที่จะมายัดเยียดความรู้สึกนั้นให้เขาเขาไม่ต้องการความสงสารที่ไม่ได้เข้าใจอะไรเลยหรอกนะและชุนเขาก็ตะโกนขึ้นมาค่ะว่าไม่ใช่แบบนั้นชุนก็บอกนะคะว่าที่เขาเข้าไปคุยด้วยก็เพราะว่าอยากหาเรื่องคุยก็คือเขาสนใจในตัวมิโอะนั่นแหละค่ะเขาก็บอกค่ะว่าเหมือนเขาจะรู้สึกอะไรบางอย่างขึ้นมาเขาก็เลยอยากหาเรื่องคุยก็ออกจะแปลกนิดนึงแล้วพอมิโอะได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มเลยนะคะแล้วก็พูดออกมาค่ะว่าเป็นคำแก้ตัวที่โคตรงี่เง่าเลยนายกำลังพยายามจะจีบฉันหรือเปล่าเนี่ยแต่ก็ดีใจนะแล้วอยู่ๆพี่สาวก็เดินออกมาค่ะแล้วก็มาทักน้องมิโอะเขาก็รีบวิ่งเข้ามาแอลเลยค่ะแล้วก็บอกนะคะว่าหนุ่มหน้าหวานมาทำไมคะเนี่ยแล้วก็เอานิ้วไปจิ้มแก้มทีนึงแล้วพี่สาวของชุนก็มีงานให้ทั้งสองคนทำก็คือไปตกปลาค่ะพวกเขาก็ไปตกปลากันนะคะพร้อมกับคุยกันไปเรื่อยเปื่อยสรุปแล้วชุนก็ตกปลาไม่ได้สักตัวเลยค่ะจนมิโอะต้องบอกเลยนะคะว่า skill การตกปลาเนี่ยโคตรต่ำเลยทำไมถึงกากขนาดนี้เนี่ยพอกลับบ้านมาก็ไม่ได้ปลาสักตัวเลยนะคะมิโอะเขาก็กำลังจะกลับบ้านแต่พี่สาวก็บอกค่ะว่าให้มากินข้าวด้วยกันเขาก็เลยเข้ามากินข้าวด้วยกันก่อนแต่ว่าก็ไม่ใช่แค่กินข้าวแค่นั้นนะคะมิโอะก็ไปช่วยทำอาหารด้วยแล้วพวกเขาก็มาเริ่มรับประทานกันเลยทุกคนก็ต่างชมมิโอะใหญ่เลยว่าทำอาหารเก่งมากส่วนชุนน่ะไม่ได้เรื่องพี่น้องเขาก็ตีกันนะคะส่วนมิโอะก็กินข้าวอร่อยเลยพร้อมกับพูดออกมาว่าชอบครับแล้วคนทั้งโต๊ะก็เข้าใจผิดเลยค่ะนึกว่ามิโอะชมอาหารของชุนแต่คือน้องก็ไม่ได้ฟังนะคะว่าคุยอะไรกันแต่ที่บอกว่าชอบก็บอกว่าชอบแกงกะหรี่ที่กินอยู่ค่ะเรื่องราวก็ผ่านมาจนถึงวันที่มิโอะเขามาบอกชุนว่าเขาจะไปเรียนต่อในเมืองนะชุนก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี้จะเป็นไปได้ด้วยดีแล้วนะคะเพราะเขาทั้งสองคนไปถึงขั้นจับมือกันแล้วค่ะภาพก็ตัดมา3ปีถัดมาตอนนี้ชุนเขาก็ได้เป็นอาจารย์นักเขียนแล้วนะคะพี่ก็มาบอกค่ะว่าเตรียมตัวได้แล้วเดี๋ยวจะมีผู้เช่ารายใหม่กลับมานะแล้วในตอนนั้นเองผู้เช่ารายใหม่ก็เดินเข้ามาค่ะแล้วก็มาทักชุน เขาก็บอกนะคะว่าเขากลับมาแล้ว เขาชอบชุนมากๆเลยนะ และเขาก็อยากให้ชุนชอบเขากลับด้วย เขาก็สารภาพรักออกมาแบบตรงๆเลยนะคะ จนพี่ๆทั้งสองคนที่ยืนอยู่เนี่ยแซวชุนเลย ว่าถ้าพลาดโอกาสเนี้ยก็ขึ้นคานไปจนตายแล้วนะ ชุนก็เขินใหญ่เลยค่ะ แล้วเขาสองคนก็เลยไปอยู่ที่ทะเลกัน พอไปถึงมานั่งที่ประจำก็เห็นนะคะว่าต้นไม้ขึ้นเต็มเลย ต้นไม้พวกนั้นก็เป็นต้นไม้ที่มิโอะให้ชุนมาค่ะ เขาก็เลยปลูกไว้ มิโอะเขาก็บอกนะคะ ว่าเขากลับไปคิดทบทวนดูอย่างดีแล้ว เขากลับไปคิดมาตั้ง3 ปีเลยนะ ที่เขากลับมาที่นี่ก็เพราะว่าอยากอยู่กับชุนไง แต่ว่าตอนนั้นชุนก็เหมือนจะสับสนนะคะ มิโอะก็จะเข้าไปจุ๊บชุนค่ะ แต่ชุนก็บอกว่าหิว มิโอะก็หน้าแดงเลยนะคะ เพราะไม่คิดว่าชุนจะปฏิเสธ และชุนเขาก็พูดยินดีต้อนรับมิโอะค่ะ ซึ่งตอนนี้มิโอะก็อายุครบ 20 ปีแล้วนะคะ วันถัดมามิโอะก็ไปเยี่ยมหลุมศพคุณแม่ค่ะ พอไหว้คุณแม่เสร็จเขาก็กลับมาที่บ้าน เขาก็กลับมาหาชุนนะคะ ชุนก็ยังเขียนนิยายไม่ถึงไหนเลย พอเข้ามาถึงแล้วเขาก็จะเข้ามาจุ๊บชุนอีกแล้ว แล้วชุนก็เปลี่ยนเรื่อง เขาก็ถามนะคะ ว่าได้เอาแผ่นแปะเย็นมาให้เขาหรือเปล่า มิโอะเขาก็ลืมค่ะ เขาก็บอกนะคะว่าเดี๋ยวทำงานเสร็จเขาจะซื้อมาให้นะ แล้วมิโอะก็ออกไปทำงานที่ร้าน แต่ชุนก็ทนไม่ไหวค่ะ ก็เลยเดินไปซื้อแผ่นประคบเย็นที่ร้านค้าก่อน พอเดินผ่านร้านเขาก็เห็นค่ะ ว่ามีสาวน้อยสาวใหญ่แอลมิโอะเต็มเลย ชุนก็เหมือนจะหึงนะคะ แล้วก็เดินฟัดเดินเบี่ยงออกไปเลย พอมิโอะทำงานเสร็จเขาก็ไปอาบน้ำนะคะ เขาก็เดินมาเจอชุนพอดี ก็เลยบอกให้ชุนไปอาบน้ำได้แล้วห้องน้ำว่างแล้ว ชุนก็ไม่ได้พูดอะไรค่ะ มิโอะก็เลยขอไปนอนด้วย ชุนก็บอกนะคะว่านายเนี่ยไม่ได้คิดอะไรเลยสินะ และชุนก็เดินหนีไปค่ะ มิโอะก็ยืนงงเลยค่ะว่านี่เขาทำอะไรผิดเนี่ย ก็ชอบกันอยู่ไม่ใช่หรอ พอตกดึกชุนก็ไม่ยอมมานอนด้วยนะคะ มัวแต่ทำงานอยู่นั่นแหละ มิโอะเขาก็เลยต้องนอนก่อน มิโอะเขาก็ฝันนะคะ ถึงตอนที่เขาเป็นเด็กแล้วก็แอบมาทำอาหารให้แม่ ห้องครัวก็เลอะเต็มเลย แต่คุณแม่เขาก็บอกค่ะว่าทำอร่อยมาก ชอบมาก นี่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่มิโอะทำอาหารนะคะ พอเช้าวันถัดมาชุนก็ยังไม่ได้นอนเลยค่ะ มัวแต่เขียนนิยายทั้งคืนเลย เอลิเขาก็เจอมิโอะค่ะ ก็เลยถามไถ่กัน แล้วถามว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเป็นยังไง มิโอะก็คงจะบอกแหละค่ะว่าไม่มีอะไรคืบหน้าเลย พอเข้าบ้านมาเอลิก็เลยมาด่าชุนค่ะ ว่าเลิกทำตัวยุ่งได้ไหม ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ยุ่งอะไรเลยเนี่ยพ่อนักเขียนใหญ่เอ้ย พอตกดึกมาวันนี้ชุนก็ไม่สนใจมิโอะอีกแล้ว มิโอะเขาก็ถามค่ะว่าทำไมชุนดูไม่ว่างเลย ชุนก็บอกค่ะว่านายก็ไม่ว่างเหมือนกันนี่ ต้องไปบริการลูกค้าอีก มิโอะก็เลยบอกนะคะว่าก็ใช่สิ ก็ต้องทำงานที่ร้านอ่ะเนาะ แล้วชุนเขาก็แขวะมิโอะว่าเป็นเด็กหนุ่มที่เนื้อหอมนี่มันดีจริงๆเลยนะ มิโอะได้ยินเขาก็โกรธนะคะ ก็ปาหนังสือไปใส่หัวเลยนะคะ น่าจะเจ็บเอาเรื่องอยู่ พอเช้าวันถัดมา ชุนเขาก็จะเข้าไปในเมืองเพื่อส่งต้นฉบับค่ะ เอลี่พี่สาวของชุนเขาก็เลยบอกนะคะว่าให้เอามิโอะไปด้วยสิ มิโอะก็เลยตัดสินใจไปกับชุนค่ะแล้วก็มีพี่ๆทำงานที่ร้านแทนให้พอขึ้นมาบนเรือมิโอะก็ใส่หมวกเลยนะคะเขาก็ซื้อน้ำมาให้ชุนด้วยพอนั่งข้างกันชุนก็เลยถามว่าทำไมถึงต้องใส่หมวกด้วยมิโอะก็บอกค่ะว่าเขาไม่ค่อยคุ้นชินกับคนแปลกหน้าไม่อยากสบตาใครชุนเขาก็บอกนะคะว่าแต่ทำงานในร้านได้นี่ทำงานตัวเป็นเกลียวเลยมิโอะก็เลยบอกค่ะว่าก็นั่นมันงานอ่ะเนาะชุนเขาก็บอกนะคะว่าให้มิโอะหาแฟนสาวที่ร้านสิก็น่าจะมีอยู่ไม่ใช่หรอนายนี่เสียของชะมัดเลยพอมิโอะได้ยินแบบนั้นก็ของขึ้นเลยค่ะพอลงจากเรือมิโอะก็เดินอย่างไวเลยนะคะชุนก็เลยถามว่ามิโอะจะไปไหนเขาจะไปสนามบินนะมิโอะก็บอกค่ะว่าเขาจะกลับเองแล้วก็เดินหนีไปเลยชุนเขาก็ไปส่งต้นฉบับของตัวเองส่วนมิโอะก็เดินเตะๆอยู่ในเมืองค่ะเขาก็มาหาพี่สาวร้านเหล้าตอนแรกเขาก็จะเข้าไปดื่มเหล้านั่นแหละค่ะแต่ว่าพี่สาวเขาก็บอกมิโอะเขาก็ไปปรับทุกข์กับพี่สาวนะคะว่าเขาไปบอกรักผู้ชายคนนึงมาแต่ผู้ชายคนนั้นเหมือนจะไม่ชอบเขาเลยพี่สาวก็เลยยื่นเบอร์ให้ค่ะแล้วก็บอกว่ามาที่ร้านนี้ได้เลยนะแต่ว่าจะเสิร์ฟให้แค่น้ำผลไม้แค่นั้นแหละมิโอะก็เลยมาซึมอยู่ข้างร้านค่ะแล้วในตอนนั้นเองเขาก็ตัดสินใจโทรไปหาชุนเขาก็บอกชุนนะคะว่าเขาพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเลยชุนรำคาญไหมที่เขากลับมารู้สึกเสียใจหรือเปล่าที่เขากลับมาหาแบบนี้พอได้ยินแบบนั้นชุนเขาก็ถามนะคะว่ามิโอะอยู่ที่ไหนพอบอกไปชุนก็รีบวิ่งมาหาเลยเขาก็วิ่งตั้งนานสองนานกว่าจะถึงนะคะพร้อมกับคิดเรื่องในอดีตไปด้วยเรื่องที่คนอื่นว่าเขาเป็นเกย์แต่เขาก็เป็นจริงๆอะเนาะเขาก็เลยรู้สึกไม่ดีมากๆที่คนอื่นรังเกียจเขาพอชุนมาถึงเขาก็บอกนะคะว่าเขาคิดว่าชุนชอบเขาพอแบบนั้นแหละเขาก็เลยรักชุนแล้วก็กลับมาหาชุนสิ่งที่เขาต้องการอ่ะไม่ใช่แฟนผู้หญิงนะแล้วชุนก็รีบลากเขาเข้าโรงแรมเลยค่ะคนในโรงแรมก็ต่างมองกันเต็มเลยนะคะพร้อมกับซุบซิบกันใหญ่เลยน้องมิโอะก็เขินใหญ่เลยพอเข้ามาถึงห้องชุนก็จูบมิโอะเลยนะคะหลังจากที่จูบเสร็จเขาก็ถามมิโอะว่าทำไมกลับมาทั้งๆที่น่าจะมีความสุขกับการชอบผู้หญิงไปแล้วแท้ๆเขาก็บอกนะคะว่าพอเขาเห็นหน้ามิโอะทีไรเขาก็หยุดคิดเรื่องนี้ไม่ได้เลยแล้วเขาทั้งสองคนก็ไปนอนคุยกันค่ะมิโอะเขาก็ถามนะคะว่าเคยกับผู้หญิงไหมเขาทั้งสองคนก็เคยค่ะแต่ว่าชุนก็ไม่เคยกับผู้ชายนะคะมิโอะเราก็ชวนใหญ่เลยนะคะว่าทำเถอะทำเถอะแต่ชุนก็บอกค่ะว่าไม่ได้นอนมา2วันแล้วนะขอนอนก่อนแต่มิโอะก็งอแงไม่หายนะคะจนชุนดึงมาจูบค่ะพอชุนจูบชุนก็หลับไปเลยนะคะมิโอะก็เลยอดเลยค่ะภาพก็ตัดมาสถานที่แห่งหนึ่งวันนั้นก็เป็นวันที่หิมะตกหนักมากนะคะตอนนี้ชุนก็เหมือนใส่ชุดพิธีการอยู่ค่ะแล้วผู้หญิงคนนึงก็มาทักเขาก็ใส่ชุดเจ้าสาวมาแล้วนะคะเหมือนทั้งสองคนจะแต่งงานกันค่ะผู้หญิงคนนั้นเขาก็มาถามว่าชุดเป็นไงบ้างแล้วก็ถามย้ำกับชุนอีกทีว่าจะแต่งจริงๆใช่ไหมแล้วชุนก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาค่ะก็เห็นนะคะว่ามิโอะกำลังฝันดีอยู่เลยเรียกชื่อชุนแล้วก็ยิ้มค่ะเช้าวันถัดมาทั้งสองคนก็ไปนั่งตกปลาที่ริมทะเลกันดูชิล มากๆเลยนะคะมิโอะเขาก็ชวนชุนค่ะว่าคืนนี้เลยเนาะทำคืนนี้เลยเนาะแต่ชุนก็บอกนะคะว่าจะรีบไปไหนเนี่ยมิโอะก็ถามอีกค่ะว่านี่ไม่อยากทำหรอชุนก็บอกค่ะว่าอยากแต่ในระหว่างนั้นเองที่เขาคุยกันอยู่ก็มีผู้หญิงคนนึงเข้ามาทักชุนก็แนะนำให้รู้จักนะคะว่าคนนี้เป็นเพื่อนส่วนผู้หญิงคนนั้นเธอก็บอกว่าเธอไม่ใช่เพื่อนแต่เธอเป็นคู่มั่นชุนก็ปฏิเสธเลยนะคะว่าแค่เคยเป็นคู่มั่นสรุปแล้วผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าซากุระและช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะคะมิโอะก็เลยต้องไปทำงานพาร์ทไทม์จึงปล่อยให้ชุนกับซากุระอยู่ด้วยกันค่ะมิโอะก็ไม่เป็นอันทำงานเลยนะคะจดหมายหกกระจุยกระจายเต็มไปหมดเลยภาพก็ตัดมาตอนที่มิโอะกลับมาทั้งสองคนก็ยืนคุยกันอยู่หน้าบ้านซากุระก็ถามนะคะว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครมิโอะก็จะแนะนำตัวว่าเป็นเพื่อนค่ะแต่ชุนก็เข้ามาบอกว่าเป็นคนรักของฉันเองภาพก็ตัดมาตอนกลางคืนมิโอะก็เอาจดหมายมาให้ชุนแล้วเขาก็ถามเรื่องการแต่งงานนะคะว่ามันคือเรื่องอะไรกันแน่ชุนก็เลยบอกค่ะว่ามันเป็นเรื่องที่นานแล้วเลิกกันนานแล้วตัดห่างกันแล้วด้วยแล้วจดหมายที่เขาอ่านอยู่ก็คือว่าคุณพ่อป่วยค่ะก็เลยอยากจะชวนกลับบ้านให้ไปดูแลใจคุณพ่อหน่อยรุ่งเช้ามิโอะเขาก็ไปตากผ้านะคะแล้วอยู่ดีๆซากุระก็เข้ามาทักมิโอะก็ตกใจหมดเลยค่ะซากุระเธอก็ถามนะคะว่าชุนอยู่ที่ไหนมิโอะก็บอกนะคะว่าชุนน่าจะเขียนนิยายอยู่แล้วซากุระเธอก็เลยชวนมิโอะออกไปข้างนอกมิโอะก็จะเป็นคนขับรถให้พวกเขาก็จะไปเที่ยวที่เขากันค่ะพอขับรถได้สักระยะซากุระเธอก็พูดออกมาว่าเคยกับชุนหรือยังล่ะแล้วในตอนนั้นเองมิโอะก็แปลกใจมากๆค่ะจนรถเสียหลักเลยเขาก็ตกใจจนพูดอะไรไม่ออกค่ะซากุระเธอก็พูดขึ้นมาว่าชุนน่ะเยี่ยมมากระมัดระวังสุดๆเลยแล้วก็อ่อนโยนมากทำไมยังไม่ทำล่ะชุนเขาไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้นหรอกนะภาพก็ตัดมาตอนที่ทั้งสองคนถึงสถานที่ท่องเที่ยวซากุระเขาก็มายืนตากลมอยู่ค่ะมิโอะเขาก็เลยเดินเข้ามาถามว่ามาตามชุนกลับใช่ไหมอยากมาง้อคืนดีหรอซากุระก็บอกนะคะว่าเขาไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกแต่ที่มาเนี่ยก็เพราะว่าพ่อชุนป่วยมิโอะเขาก็ถามออกไปนะคะว่าก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าชุนชอบผู้ชายทำไมเธอถึงยอมแต่งงานล่ะซากุระก็คิดย้อนกลับไปในวันที่ชุนเขาแอบชอบเพื่อนร่วมชั้นของตัวเองชุนเขาก็แอบมองอยู่ตลอดเลยนะคะแล้วซากุระก็เห็นเหมือนกันว่าชุนแอบมองวันวาเลนไทน์วันนั้นซากุระเขาก็เอาของขวัญมาให้ชุนนะคะแล้วก็บอกให้ชุนไปสารภาพรักสักทีเก็บไว้แบบนี้มันจะได้อะไรขึ้นมาแล้วชุนเขาก็บอกนะคะว่าเธอไม่เข้าใจหรอกพร้อมกับเดินออกไปหน้าตาของคนที่ชุนแอบชอบก็คล้ายๆมิโอะเลยนะคะภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันตอนนี้ซากุระเธอก็ได้เข้ามาคุยกับชุนแล้วเขาก็บอกนะคะว่าให้ชุนกลับไปที่บ้านบ้างงานเขียนมันจะเขียนที่ไหนก็ได้ไม่ใช่หรอชุนก็บอกนะคะว่าอย่ามาจุนจ้านเรื่องครอบครัวคนอื่นได้ไหมเราไม่ได้เกี่ยวข้องกันนานแล้วแล้วซากุระก็ร้องไห้นะคะแล้วก็ด่าชุนว่างี่เง่าแล้วก็วิ่งออกไปเลยค่ะมิโอะเห็นแบบนั้นเขาก็รีบบอกให้ชุนตามไปค่ะแต่ชุนเขาก็บอกนะคะว่านายก็อยู่นี่แล้วไงทำไมฉันต้องกลับไปด้วยพอมิโอะได้ยินแบบนั้นเขาก็บอกนะคะว่าทำไมต้องใช้เขามาเป็นข้ออ้างด้วยถ้าเกิดว่าท่านเสียไปนายจะไม่มีทางเห็นอีกแล้วนะแล้วมิโอะก็รีบวิ่งออกมาตามหาซากุระเลยค่ะพอวิ่งออกมาได้ถึงกลางป่ามิโอะเขาก็ร้องไห้เหมือนกันนะคะเขาคงเสียใจ มากๆเลยนั่นแหละค่ะที่คนที่เขารักดันคิดแบบนั้นแถมยังมีเรื่องอะไรที่เขาไม่รู้ตั้งมากมายอีกภาพก็ตัดมาวันที่ชุนหนีงานแต่งงานเขาก็รีบทิ้งซากุระออกมาแล้วก็บอกครอบครัวนะคะว่าเขาชอบผู้ชายเขาจะไม่แต่งงานเด็ดขาดภาพก็ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ซากุระกับชุนยังเด็กพวกเขาก็ถ่ายรูปโพลารอยด์กันค่ะซากุระก็เข้าไปจับมือชุนไว้เขาก็บอกนะคะว่าโตขึ้นเขาจะแต่งงานกับชุนแต่งงานกันนะชุนชุนเขาก็เหมือนจะรู้ตัวแล้วนะคะว่าเขาชอบผู้ชายเขาก็ไม่ได้มองหน้าซากุระเลยค่ะแต่เขาก็พูดออกมาว่าถ้าเกิดเป็นซากุระก็ได้อยู่นะภาพก็ตัดมาที่ทั้งสองคนเขาก็เห็นนะคะว่าซากุระกำลังเดินลงทะเลเขาก็เลยรีบวิ่งไปห้ามค่ะแล้วก็ได้คุยกันซากุระเขาก็ปี๊ดแตกนะคะแล้วก็บอกค่ะว่าทำไมไม่พูดความต้องการของตัวเองนี่ทำไมไม่เห็นแก่ตัวบ้างมิโอะเขาก็บอกนะคะว่าซากุระก็พูดสิทำไมเขาต้องพูดด้วยแล้วซากุระก็บอกนะคะว่าเขาพูดแล้วเขาพูดกับชุนไปแล้วสารภาพรักไปแล้วไม่ว่าชุนจะชอบเขาหรือว่าไม่ชอบเขาก็จะอยู่เคียงข้างชุนตลอดไปมิโอะเขาก็บอกนะคะเขาก็ชอบชุนเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนในอนาคตที่อยู่เคียงข้างชุนไม่ใช่เขาเขาก็จะยอมรับแล้วก็โอเคกับมันในเมื่อชุนเลือกแบบนั้นซากุระเขาก็บอกค่ะว่านายจะเข้าใจอะไรก็ใช่สินายเป็นคนที่ชุนรักนี่มิโอะเขาก็ขอโทษนะคะซากุระก็รู้สึกผิดเลยค่ะเพราะเขาไม่น่าไปตวาดเลยแถมก็ไม่ใช่ความผิดของมิโอะอีกมิโอะเขาก็บอกค่ะว่าเขาเข้าใจแน่นอนเพราะชุนก็เป็นคนสำคัญกับเขาเหมือนกันซากุระก็บ่นออกมาเลยนะคะว่าทำไมมิโอะถึงไม่เป็นคนนิสัยแย่กว่านี้นะเขาก็บอกนะคะว่าเขาเคยสูญเสียครอบครัวเขาไม่อยากให้ชุนเจอแบบนั้นเลยเขาก็เลยอยากจะให้ชุนกลับบ้านค่ะแล้วทั้งสองคนก็มานั่งคุยปรับทุกข์กันนะคะตอนนี้มิโอะก็กำลังหลับอยู่แต่น้ำตาเขาก็คลอเลยนะคะชุนก็รีบวิ่งมาปลุกค่ะแล้วเขาก็ถามนะคะว่าทำไมไม่รับสายเนี่ยมิโอะก็บอกค่ะว่าเขาไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปและชุนก็บอกนะคะว่างั้นจะมีโทรศัพท์ไว้ทำไมเนี่ยมีแล้วก็ไม่พกสรุปแล้วมิโอะเขาก็ไปส่งซากุระนอนที่โรงแรมแล้วนะคะภาพก็ตัดมาตอนเช้าพวกเขาก็มาส่งซากุระขึ้นเรือกันค่ะซากุระก็บอกนะคะว่าหมดธุระแล้วไม่อยากคุยแล้วไปก่อนนะบ๊ายบายตอนนั้นชุนก็ไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะมิโอะเขาก็บอกค่ะว่าพอได้แล้วพอกันแค่นี้แหละอย่าตึงใส่กันเลยแล้วซากุระเธอก็บอกค่ะว่าเขายังไม่เคยได้จูบจากชุนเลยครั้งนี้เขาขอได้ไหมพอได้ยินแบบนั้นมิโอะก็รู้แล้วนะคะว่าโดนหลอกนี่นาน้องก็จะบ้าตายเลยนะคะตอนนั้นก็คือหึงสุดๆแล้วแล้วชุนก็เหมือนจะเข้าไปจูบซากุระอีกเขาก็คิดอะไรไม่ทันแล้วค่ะตอนนั้นก็รีบดึงตัวชุนออกมาแล้วเข้าไปจูบซากุระเองเลยค่ะพอซากุระขึ้นเรือไปแล้วเขาก็ปี๊ดแตกเลยนะคะฉันบอกว่าฉันจะเอาจูบจากชุนไม่ใช่จูบจากนายโว้ยพอเรือออกไปแล้วมิโอะเขาก็ตบหน้าชุนเลยค่ะแล้วก็ร้องไห้ออกมานะคะเขาก็บอกนะคะว่าเมื่อกี้ถ้าเขาไม่ไปห้ามนายก็จะไปจูบใช่ไหมล่ะแล้วก็รีบวิ่งออกไปเลยค่ะพอตกดึกมิโอะก็ม้วนตัวอยู่ในผ้าห่มเลยไม่ออกมากินข้าวเย็นเลยเขาก็รีบตามเข้ามาง้อนะคะพอเปิดผ้าห่มออกมามิโอะก็นอนร้องไห้เลยค่ะชุนก็เลยไปหาแล้วก็บอกเขาว่าเป็นเด็กขี้แยหรือไงฮะเขามีมิโอะอยู่ทั้งคนแล้วจะไปจูบคนอื่นได้ยังไง แล้วเขาก็จูบมิโอะค่ะ ตอนนั้นบรรยากาศก็เป็นใจมากๆเลยนะคะ เขาก็เลยเริ่มทำสิ่งที่อยากทำกันเลย แต่พอกำลังเข้าด้ายเข้าเข็ม ชุนก็บอกนะคะ ว่าให้มิโอะเป็นฝ่ายรุกนะ คือที่เขาไปอาบน้ำมาเมื่อกี้ เขาไปชตอมาค่ะ เลยทำให้เขาไม่สามารถเป็นฝ่ายรุกได้ มิโอะก็ไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่นะคะ เพราะมันผิดกับที่เขาคิดมาก ใช่ค่ะ มันผิดกับท่านผู้ชมเหมือนกัน ตอนนี้ท่านผู้ชมก็ผิดโพไปแล้วค่ะ แต่คืนนั้นมิโอะก็เป็นฝ่ายรุกค่ะทุกคน แต่เขาก็คุยกันแล้วนะคะ ว่าเขาจะสลับกัน ตอนนั้นชุนก็บอกมิโอะนะคะ ว่าเขาจะกลับบ้าน มิโอะก็ดีใจด้วยค่ะ ถึงแม้ในใจเขาจะรู้สึกเปล่าเปลี่ยวก็ตาม ชุนเขาก็ขอโทษที่ไม่ได้ทำอะไรให้มิโอะเลย มิโอะเขาก็บอกค่ะว่าไม่ได้ทำได้ยังไง ก็เขาว่าตกหลุมรักชุนไปแล้ว แค่นี้ก็พอแล้วแหละ ภาพก็ตัดมาตอนเช้า ชุนก็รีบเก็บเสื้อผ้าเก็บของเลยนะคะ มิโอะก็ไปนั่งอยู่ที่ชายทะเลคนเดียว และชุนก็เดินเข้ามาหา มิโอะเขาก็พูดขึ้นมานะคะ ว่าน่าขยะแขยง แล้วก็เดินไปที่ทะเลค่ะ พร้อมกับหัวเราะเขาก็ล้อเล่นนะคะ แล้วชุนก็ถามมิโอะว่าจะไปด้วยกันไหมหรือจะอยู่ที่นี่ มิโอะก็ไม่ได้ตอบอะไรค่ะ ชุนก็นึกได้เลยเปลี่ยนคำถาม เขาก็ชวนมิโอะไปด้วยกัน ไปด้วยกันนะ กลับบ้านด้วยกัน มิโอะเขาก็ดีใจมากค่ะ เขาก็บอกนะคะว่ากลับรีบตอบอย่างไวเลย เขาก็บอกนะคะว่าเขาไม่อยากอยู่คนเดียวแล้ว อย่าทิ้งเขาไว้คนเดียวเลย ภาพก็ตัดมาวันที่ทั้งคู่จะเดินทาง มิโอะก็ขึ้นไปไหว้หลุมศพคุณแม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วหมวกเขาก็ปลิวนะคะ แต่เขาก็มีคนเก็บหมวกส่วนตัวแล้วค่ะ ชุนก็รีบเอาหมวกมาใส่ให้มิโอะ แล้วก็เดินไปไหว้หลุมศพของแม่มิโอะก่อนที่จะเดินทางค่ะ มิโอะเขาก็ยิ้มใหญ่เลยนะคะ ก่อนที่เขาจะหันหลังเดินกลับไป ก็มีลมพัดมาแรงมาก ก็คงเป็นเหมือนสัญญาณทักทายของแม่เขาอะเนาะ เรื่องราวก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวละครของเรื่องนี้ก็น่ารักมากๆเลย ทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้าง ก็อย่าลืมมาเม้นคุยกันนะคะ เรารอตอบคอมเมนต์อยู่นะทุกคน ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบุย